ขอสวัสดีทุกท่านเนาะ วันนี้ก็ มีกิจการเที่ยววัดที่ทางประกันสังคม มาประชุมกันที่วัด เลยพาทุกท่าน พาไปดูประกันสังคม มาประชุมเพื่อหาลูกค้า ประกันสังคมว่าจะมีข้อมูลอย่างไร พาท่านไปศึกษาดู ไปเรียนดู การประชุมกันในวันนี้นะ
ถ้าไม่สะดวกไปนะคะ
วันนี้ก็ ประชาชน
บัตรประชาชนบัญชีธนาคารนะคะ
มาประชุม
และก็แบบฟอร์มที่เขาส่งให้มา ส่งไปรษณีย์ไปก็ได้ รบกวนผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยดูแลให้ผมนิดนึง ว่าเอกสารครบไหม ขาดอะไร จะได้ไม่ต้องมีปัญหา ไปมาหลายรอบ บ้านเราอยู่ไกลเนาะ ค่ารถก็แพง นี่รถโดยสารก็ไม่ค่อยมีแล้วนะ
ฮะ
มีแต่รถส่วนตัว ถ้าเราจะไป
เส้นไหน
เขา ถูกไหมคะ ส่วนใครที่จะเช็คเงินนะคะ ช่วยเอาบัตรประชาชนมาได้ไหม
ก็นั่งห่างๆ กันในช่วงยุคโควิดเนาะ การประชุมก็
นะ
ห่างกันในระยะที่พอสมควร
ได้ ผู้ใหญ่บ้านมีบัญชีเลือกตั้งไหมคะ เออ เอาบัญชีเลือกตั้งมาก็ได้ บัญชีเลขบัตรประชาชน บ้านเลขที่ ถ้าผู้ใหญ่ไม่ได้ถือบัตรมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเช็คให้ว่าคุณมีเงินเท่าไหร่นะคะ เช็คเงินใช่ไหมคะ เช็คเงินมันตามระเบียบ พรบ. มาตรา 42 ให้เช็คของใครของมัน
ประชาชนมาประชุมก็นั่งห่างกัน
เราไม่สามารถ
บางคนก็
ถ้าเปิดแอปได้ เข้าไปในแอปนะคะ เช็คได้ วิธีการจ่ายเงินจ่ายยังไง สมัครก็ง่าย จ่ายก็ยาก มันไม่ยากเลย ว่าเรามีตู้บุญเติมไหมคะ เออ ตู้บุญเติม เซเว่น ธ.ก.ส. พี่น้องเอาเนาะ เออ ถ้าวันไหนขายข้าวได้เยอะๆ หรือไง เราจะจ่ายยังไง จ่ายเป็นปีก็ได้ 3 เดือน 6 เดือน 9 เดือน ปีหนึ่งก็ได้นะคะ
ตาเธอประกันสังคม
ตู้บุญเติมนะคะ มาก
อายุ
วันนี้เรามี AP คำว่า
ไป
ฮะ
AP
หมดประกันนี้
คือ ตัวนี้นะคะ
มาประกันเลยอายุเชิญอะไร
ไม่ถูกเชื่อน้อย
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะแจกตัวนี้ให้อีกรอบนึงก็ได้เราสามารถโหลดแอปมา ทุกวันนี้เราไม่ต้องถือเงินสดไร้เงินสดอะค่ะโหลดแอปมาแล้วก็จ่ายในโทรศัพท์ได้เลย
ก็ประชาชนที่มาฟังการประชุมในวันนี้นะที่
นะคะ เดี๋ยวถ้าใครสมัครแล้วจะสอนวิธีโหลดแอปเดี๋ยวให้น้องก็สอนทีนึงแล้วก็จ่ายในโทรศัพท์ได้เลยเราไม่ต้องถือเงินสดเราจ่ายมีเงินในบัญชีจ่ายเข้าไปในบัญชีได้เลยโหลดแอปมานะคะมันจะจ่ายได้จ่ายยังไงจ่ายตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30วันไหนก็ได้
วัด
เดือนหนึ่งมี31วันก็จ่ายวันที่31ได้ ถ้าเดือนนี้31วันใช่ไหมคะวันที่ 31 มกรา
คุยชงายชายเนี่ยเนาะ
ไปวันที่1 กุมภาจะจ่ายของมกราไม่ได้ย้อนหลังไม่ได้แต่ล่วงหน้าได้นะคะเป็นวิธีการจ่ายที่เซเว่นตู้บุญเติมสะดวกมาก
สำหรับการประชุม
ไม่ต้องไปถึงที่นะคะถ้าใครมีโทรศัพท์ทันสมัยหน่อย Android สามารถโหลดแอปมาได้เลยจ่ายในโทรศัพท์ได้เลยนะคะ โหลดเข้าไป
ก็เจ้าหน้าที่
Play Store มันก็จะบอกเดี๋ยววิธีโหลดจะสอนวิธีโหลดอีกทีหนึ่งให้นะคะง่ายมาก นะคะใครมีปัญหาอะไรไหมคะจะเรียนถามอะไรไหมคะ ผู้ใหญ่ถามเลยค่ะ เคยสมัครแต่ยังไม่ได้ส่งอาจจะลืม
ก็พวก
ได้ดีมากเลยค่ะคุณพ่อ
ญาติโยมประชาชนที่สมชัยก็ มาร่วมกันทำมา
จ้า
ฟังการบรรยายถึงการทำประชาสังคม
ใช่ตู้บุญเติมก็ได้เซเว่นก็ได้คุณพ่อโหลด Play Store มาได้เลย อ๋อดีมากค่ะ ลืมบอกอายุ ขาดช่วงก็คือเดี๋ยวนอนโรงพยาบาลพูดถึงเรื่องนอนโรงพยาบาลเงื่อนไขการส่งก็คือ3 ใน 4 เดือนนะคะวันนี้สมัครปุ๊บไม่ใช่สิทธิ์เกิดทันทีต้องนับเดือนนี้เดือนมกราถูกไหมคะมกรากุมภามีนาเมษาสิทธิ์ถึงเกิดนะคะ
เจ้าหน้าที่กำลังชี้แจง ระเบียบวิธีการ
ถ้าขาดส่
ทำประกันสังคม
งเกิน2 เดือนติดต่อกัน
กับประชาชนที่
ถ้าเราไม่เป็นอะไรก็ถือว่าโชคดีถ้าเกิดช่วงขาดส่งเจ็บไข้ได้ป่วยนอนโรงพยาบาลปุ๊บมันจะเบิกไม่ได้มันจะขาดช่วงอย่าพยายามให้ขาดช่วงนะคะ จ่ายล่วงหน้าได้แต่ว่าห้ามย้อนหลังถ้าขาดช่วง2 เดือนมันจะ นับ3 ใน 4 เดือนนะคะถ้าเสียชีวิตก็เดือนหนึ่งอุบัติเหตุได้แล้วสมมติว่าเดือนนี้มกราเราส่งกุมภาเราเป็นอะไรเราได้แล้ว 20,000 นะ100ได้ 20,000 นะคะถ้า300ก็ได้ 40,000 อุบัติเหตุนะ ลืม พยายามอย่าเว้น ล่วงหน้าไว้ก่อนคุณพ่อจะไม่ลืมเนาะ ค่ะโอเค ค่ะ ถ้าคนไหนที่เป็นโรคประจำตัวความดันเบาหวานมะเร็งนะคะพี่มะหลายมากเราไม่มีการตรวจโรคนะคะมีโรคประจำตัวนอนจะไม่รอดแล้วอีก3 เดือนหมอบอกว่าจะไม่รอดแล้วหรือ6 เดือนสมัครให้เลยเราไม่ได้ตรวจโรคนะคะเราต้องการดูแลคนเราไม่ได้ตรวจโรคเหมือนทั่วๆไปที่ว่าต้องตรวจโรคมีโรคได้สมัครไม่ได้อันนี้ของเราสมัครได้เลยนะคะแต่ถ้ามีโรคแบบความดันเบาหวานมะเร็งต้องส่งเสียชีวิตนะโรคทั่วๆไปเข้าประกันปุ๊บ
ฟังกันนี้
ว่าหนาแต่เข้าประกันมาแต่กี่ปึกป่วยออดออดแอดแอดได้กับว่าเขาโรงพยาบาลได้กับว่านู่นนี่พอส่งประกันสังคมมามันเป็นภัยมันเป็นการคุ้มครองเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแกไม่เป็นอะไรเลยนะคะถือว่าเป็นการประกันคล้ายๆเหมือน คอยคุ้มกันเราเนาะพอเราเข้าประกันปุ๊บแกบอกว่าแกไม่ป่วยแกอะไรเลยค่ะนะคะ
ที่ ฟังกัน
ใครมีอะไรแต่ถามอีกไหมคะถ้าใครจะเช็คสิทธิ์หรือว่าตรวจสอบเงินเชิญตรงนี้เลยค่ะถ้าใครจะสมัครวันนี้ อายุตั้งแต่15 ปีไม่เกิน65 ปีนะคะคนไหนที่64 63 62เชิญเลยค่ะรีบสมัครก่อนถ้าเขาตัดเกณฑ์เมื่อก่อนแค่60นะอันนี้เราขยายให้ถึง65 ปี15 ปีไม่เกิน65 ปีค่ะ สมัครได้ค่ะคนที่64 6ไม่ค่ะส่งต่อไปเรื่อยๆคุณพ่อคนที่เคยสมัครแล้วจะมีฐานข้อมูลอยู่กับเรา นะคะก็ส่งถ้าคนไหนสมัครไว้ตั้งนานไม่เคยที่ส่งเราไม่ได้ตัดออกนะคะก็ส่งได้เลย
อันนี้ก็ ทางประกันสังคมมาประชุมเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนทำประกัน
ค่ะต่อเนื่องได้เลยค่ะคุณพ่อ
จะ ยามเจ็บไข้ได้ป่วย
ค่ะ
ก็จะมีเงินบำรุงรักษา
ตอบที่ไหน ตอบได้ยัง
ดูแล
โอ้เก่งมากตบมือให้ผู้ใหญ่ค่ะ
เรียกว่ามีเงิน ฌาปนกิจให้ จัดการศพ
ตบมือให้ผู้ใหญ่เลยค่ะ
สังคมนะครับที่
ค่ะใครมีบัตรประชาชน
ก็
คนไหนที่ทำอยู่แล้ว
จากภายในบริเวณวัด
เนาะ1,200ใช่ไหม70 บาทแต่คนไหนยังไม่ทำกอช สมัครได้เลยแต่ถ้ากอชยังไม่ได้ส่งหรือหยุดการส่งก็มาสมัครได้100กับ300นะคะแต่ถ้าส่งในปัจจุบันเราไปกองออมกับกอชออมอย่างเดียวไม่ได้คุ้มครอง
อันนี้ก็ส่วนของการประชุมนะวันนี้ก็
นะคะ ปกติเราไปใช้สิทธิ์บัตรทองนะคะ
ผู้มาฟังก็จำนวนน้อย
เวลาไปนอนเราจะได้เงิน ใช้บัตรทอง
เกี่ยวกับการสื่อสาร ประชาสัมพันธ์อาจจะไม่ถึงแล้วก็
ใช่แต่เวลาไปนอนเราได้เงินถ้าบัตรทองเราไปนอนเราออกมาเราไม่ได้เงิน
ประชาชนที่ภาระหน้าที่การงานนะก็มาน้อย
นะคะ เราไปนอนโรงพยาบาลเราได้เงินถ้าเราทำประกันสังคมเราได้
ก็ดูบรรยากาศภาย ในบริเวณวัด ของเรานะท่านในตอนเช้านี้
ไม่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเบิกกัน ไม่ต้องจ่ายและวิธีการค่ะนะ บางท้องที่ว่าเข้าประกันสังคม สมัครได้เลย ที่ไม่จ่ายเงินเนื่องจากว่าบัตร
ฟ้าอันนี้ก็
เราเลือกบัตร
ไม่ไปรบกวนที่ประชุมกันมากนัก
ของ
ก็เกรงใจเขาเนาะเราก็จะ
แต่ในกรณีถ้าเลือกมาฉีดจริงๆเราก็
ไปยุ่งเรื่องก็พามาดูบรรยากาศภายใน
ต้อง มา
บริเวณวัดสลาวนาครับ
รายเดือนก็ได้ค่ะคุณตาเดือนละ100ค่ะ แล้วมันมีอีกอันนึงบางบ้านเขาบอกว่าถ้าเข้าประกันสังคมแล้วใช้สิทธิ์นู่นนี่นั่นไม่ได้ไม่เกี่ยวกันนะคะเราใช้สิทธิ์ได้ปกติเลย เชิญค่ะ
ก็ดูสวน พระศรีอริยเมตไตรองค์จักรพรรดินะ ภายในบริเวณวัดสลาวนาก๊อกที่สวยงาม สะอาดร่มรื่น
สวัสดีค่ะ คนที่มีเงินออมนะคะคุณมณี
อันนี้ก็สมเด็จพระ
มีเงินออมอยู่
ศรีอริยเมตไตร
67 บาท
องค์พระพุทธเจ้าในอนาคตองค์ศรีมรกต
ได้แล้ว
ก็ ฐานความยึดมั่นความศรัทธาที่ ประชาชนได้สร้างขึ้นนะทุกท่าน ก็สีเหลืองอารามสวยสีเขียวมรกตแสงระยิบระยับสวยงาม
น่าจะไม่ได้นะคุณพ่อโอเคของคุณอนันต์ค่ะ ของภรรยา 3,393 บาทนะคะ คุณสมทวินสะเทือน
แล้วก็ดูบรรยากาศภายใน บริเวณวัดไปเรื่อยๆเนาะส่วนข้างหน้านี่ก็เป็นอุโบสถ ซึ่งก็ดูตรงนี้ก็อาจจะสวยงามนะทุกท่าน แต่ว่าส่วนของกระเบื้องและก็สีนั้นก็ได้ผุพังได้เสื่อมสลาย ไปตามกาลเวลาโดยเฉพาะกระเบื้องก็นะ หลุดลงมาเรื่อยๆรอการบูรณะรอการซ่อมแซมอยู่ สีก็ซีดลงซีดลงเรื่อยๆเนาะก็ ท่านใดมีจิตศรัทธาเนาะก็เจริญพรเนาะรวมกัน เป็นเจ้าภาพ บริจาคซื้อกระเบื้องทาสี อุโบสถวัดสลาวนาก๊อกได้นะทุกท่าน
ตอนนี้ได้ส่งไหม
นี่ก็ในส่วนของ บริเวณวัดสลาวนาก๊อกนะตรง ลานธรรมสมเด็จพระ ลานธรรมพระศรีอริยเมตไตรองค์จักรพรรดิ ศรีมรกตนะญาติโยม ก็ พาทุกท่าน มาดูและชมไปในช่วงสายของวันนี้
แค่นี้ ก็ได้ หรือแค่นี้ก็ได้แล้วแต่เรา ถ้าใครอยากได้เป็นเงินก้อนมันจะมีเงินก้อนส่งเป็นบำนาญ
ก็ดู
ถ้าเราส่ง179งวดเราจะได้เป็นเงินก้อนทุกวัน
บรรยากาศภายในบริเวณวัด
เราจะได้ก้อนมาเลย
ไปทุกท่านเนาะ
ส่งเกิน
ไปเรื่อยๆในวันนี้
180 งวดเราจะได้บำนาญไม่เป็นไร
มีไข่ไก่ด้วยนะทุกท่าน
ส่งเป็นเดือนสุดท้ายว่าจะส่งที่เดือนเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงว่าเผื่อมีโอกาสได้ไปทำงานหรืออะไรเงินมันก็จะบวกเข้ามา เราคำนวณบำนาญอ่ะเราจะซื้อไม่ได้ แต่เราแค่ยอดได้ว่าคุณได้เท่าไหร่